สวัสดีทุกคนมานเฮาสจิมาเบิงพิธีกรรมหลังจากกีฬาฟุดไฮแล้วชาบานจะมี พิติกรรมแบบนี้ขึ้นมาทุกปีก็จะเอิ้นว่าดับไทยเรือว่าเป็นภาษามงกองจะเอิน้นแบบกูอุยหลังจากที่ว่าทางไห้จุดไห้จุดป่าเรียบร้อยแล้วเจ้าก็จะจัดงานแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าบางปีข้าเจ้าก็ค่าข่าขวยบางปีก็ค่าแบกค้ามัวยิงตามที่ว่ามีงบของบ้านทำมาเบิง้งกำกันเลยว่าทางหลงังมันจะมียังไงคือเจ้าก็สร้างตัวน,น,นี้ขึ้นมาแต่ละลงังคาเฮือนเฮือนหนึ่งจะมีครูหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้มันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดถาวาเป็นศาสนาพีตัวนี้ก็ลักษณะถาวาเป็นศาสนาพุทธก็จะเอื่อาประมาณพระประมาณนี้แหละพระสารเอา,เอาเอาตอกไม้ไม้บงที่ว่า,ขาเขาเจ้าตอกเขาเจ้าจเราตอกเขาเจ้าซสารขึ้นมามีตีนมีมือแต่ว่าคันยูเฮือนนี่มันจะมีกระยังทางลังแบบคือกระยังไปนำ ก็จะกระเฮ็ดเรียนเรียนมาเลยตามราคาเฮือนแต่ว่าพ้ได้ถือศาสนาพุทธแล้วเาเจะกรจะโบเฮ็ดแต่ทางนี้ก็จะเฮ็ดห่างสองชั้นสามชั้นท้งนี้จะมีจั่พวกสางตันนี้เฮลแบบอันเขาขอนำเจ้าถิน่นเจ้าทานว่าเขาจะเฮ็ดเฮลแล้วก็เลี้ยงสัตว์นี่นจะมีจั่พวกสัตว์สร้างบบนั่นนี่ ในส่วนที่ว่ามันเป็นแบบนี้นตัวนี้ม่ระเจาวนิบเอาดินจากไฮที่ว่าเขาจูดแล้วนะระเจ้ากลมาไว้นี่ให้เขามันงามตอนนั้นกลาเป็นแหวคก่าวพี่กายนี่บเงเองก็ได้ถ่ายแต่ว่าเนื่องจากที่ว่าถ่ายตอนขจาวฆ่าสัตว์แล้วมันผิดกฎ แต่มันเป็นการันพิกดุนแห,ง,นนะนแหงกันนะบุเหงก็เลยลบทิมก็่ปีนี้มาถ่ายใหม่มาแก้ใหม่เพอาะบางคนก็นจะบุไร้เห็นจะถ่ายถอดให้ทุกคนได้หูได้เห็นน้ำกันอตอนนี้ชาวบ้านกำลังทยอยเอาเอาดินจากให้มาวางไว้ทางพื้นใส่วนกระโตกน่เมน เข้าจะมีทาเป็นศสนาพุทธก็จะประมาณว่าขั้นหาอะมันมีแกนคูนแล้วก็มีใบฟู <c oughs> มีปูนขาวมีข้าวในกระตกหน,น่อยบางคนก็เอาซามบางคนก็เอากระตกมาวางไว้แล้วจะหน่อยหลังจากที่คาสัดแล้วแล้วข็าจะมาวางเป็นเครื่องในซัดมาวางไว้ตามกระตกนี่แหล้วก็จำหีดเบิดบานเป็นคือดินที่กำลังแกะเป็นดินดินเอามาจากไห้

เอาชื่อป๊าก็อย่าไปเบียดเนี่ยอ่าฝักไดปะละปะช่องจุกกับขั้วหน่วยมานําไปไกลสูงเลยอันนี้ยาม6:00น.อยู่นี่แกแต่ที่อ๋อแหมแตกล่ะแฮ่อ่า short บ่ทันเนี่ยอ่ากันเนี่ยบ่ตายกันเนี่ยแช็ก ช่วยชางเรื่องเล็กบางจะยเมื้อยนะประเทศฝรั่งบางช่วงมันดอกบัวร่วนย่องในชาเชตยาลบะเฮ้มัสคาสเรมิ่งเคลมัสยังชิเนียงมันดอกบัวร่วนย่องนะชายยองเครื่องเสียคือด่างคือเช็ดโุ้งนองก่อนที่เราจะข่าัตว์เราต้องได้จำฮีดจำฟองคอบนมันทิบดาคาแทนก่อนก่อนเนี่แล้วหลังจากที่ว่าเอาคาแล้วเอาเฮดชนเป็นรูปแล้ว เอากาจันอีคือหนึง่งจึงเลยปันสีกาคาเบือ

ตระกูลช่วยชมควายควายใบสี่แปดข้าวพันเม็ดมาเลือกเลือกเลืสิบสองไงตะกี้ละขจรลงกันธรรมดามันสิถือกันคนละแปดสิบสองนะเจ้าเก็บคนละแปดสิบเอ็ดบันทีปกติออกเงินก่อนต้องต้องได้ตื่นอีกคนละพันกียรติปกติคือแต่ละปีเนี่ยเขจรจะเอาเงินรวมแต่ว่าเป็นเงินรวมก็เลยว่าเก็บนำ ห้ที่ามีเงินอยากกินง่วกับเก็บกันคนละแปดสิบสองพันเลยม่หนีโบเฮงเอาสองคู่โคนาโนยเก็บเงินเก็บไรตำน่วย,ย,ยหน่วยไหน่วยมันน,นี่เป็นหน่วยหนึ่งซุ่มที่หนึ่งกว่าคันเก็บรวมบ,บ้านมันยากบ้านบ้านนีจังลังคาก่าชิดลงยงเป็นใครแง ห5แล้วนจะมก่อนนือนี้เ็พกกนกะกันอยบกยอะมุนเขาจำแท่นะหัวมันหัวเขาาบได้เผาตัดมาเอาเึ่งกับคอหัวนั้เป็นรักเลยเราจะสิจัเร็วจนไปเขาบริชวลเลือดนั้เขยากะไปใส่กับยิ้นห้เดี๋ยขจ้า ยิบมาจากไหนแล้วก็ห่อเป็นมุกเป็นห่อมุกคือม,กอ,อมุกอันห่อมุกอาหารแล้วก็มาวางไว้วันนี้แล้วก็ผสมกันเข้ากันมีแก้วเหล้าน้าเส่วนตามถาดตามจานที่เพิ่นวางไว้นะเมนเป็นบอนทีวาเจ้าอ,อาอ,อนขันห่าหละเจ่ามาขันหากับเมน ตอนนี้ตอนนี้เป็นเขาแก่คงมาเกี่ลือจำฮีจำคองแต่ละปีนะขาดแต่มันเลือมันลนเลือเขาเขาขันเขาอย่าบ้านเขาเหรือว่าคนที่เอาซีนมันมีจากจักลังขาเขาต้องหนับขาดเหลืออาจารย์ที่พันวางไว้ตามนาี้เขาชิหูเลยว่าจำนวนมันจักพูดจากลังขาจากคน เลยหรออันใดก็ะยาทุกคน้องเอาความสมัครีเป็นหลักพร้อมกันเห็ดพร้อมส่วนปลเมืออปลาเมืจไไวตักน้ำปลาฟีนแบ่งกัน ຂໍອີກອັນເຊເກົາເກົານະຄັບນໍນໍາພຽງເຊເວເພິ່ນພາປາງນະອ່າທາງນີ້ຫຍັງເລດນີ້ນີ້ນີ້ຄືນວກັບັນີຕອງໃຫ້ລາຍອດຄບໍອດກຈົກເ ใส่ดูตาหน่อยเราสลัดเลยเราเอาอันเราไปเาอย่าได้ชงเราเราเองบอนไม่ผ่านจากธรรมชาติไปเฮดบอนใส่เพียใส่น้ำเพียถือว่าไอเดียสุดยอดเลยจังสี่นี่คือกันไม้ปิ้งนี่บอต้องซื้อบอต้องเอาเล็กเอาใหญ่ก็ได้เอาไม้บุงนะเหล่าพาเขิงแล้วก็ปิ้งซีนปิ้งอาหารได้เลย ไลายมันคือจะเน้นธรรมศาสตร์เป็นหลักเพราะว่าจากธรรมศาสตร์นี่มันยังมีหลายอย่างนะที่ให้เฮาไทยขึ้นกับเฮาเลือกไทยน คอยซีนเป็นตอนแบ่งกันท่านเพื่อนรพักลาท่านอีกกำลังกินนี่ก็กินกินโมเมนต์นึงไลกิน Moment เลือดเลือดแปลงแต่เขาจะเอาไก่ไข่ควายมันติดก้นควายมันถูกกูเลี้ยงยาวได้กินเลือดเลยต้นเลือดเลยขึ้นขึ้นเลย ดดสำหรับอันพินจัดอันพิธีกรรมแบบนี้นะจะมีปีหนึ่งเพียงเธอเดียวจะจัดในเดือนนี้แหละเดือนสี่กว่าเดือนห่านจะหน่อยกัเป็นช่วงที่ว่ากำลังนำให้นำส่วนปีนี้เนะี่ยขาเจ้าจ,จัดเบิดทุกบ้านปีใดคือกันเบิดเดือนนี้นะไฟก็จ,จัดเดือนนี้เบิราะว่าเดือนสี่เดือนสามนี่ขาเจ้าจกันเริมจูดให้บางคนกัจุดให้แล้ว จัดพิธีกรรมแบบนี้ขึ้นมาหลังจากจัดแล้วก็จึงเงินได้นาเข้าให้เพราะว่าตัวนี้เป็นการขอบเจ้าผ่าเจ้าทินเจ้าผ่านทิวาดาพระแทนที่ว่าเฮาลวงลำไปคือเฮาจูนไห่นะผมเป็นว่ามาชีให้มานชีไม่แต่บนไห้อย่างเดียวมันก็ต้องลามไปนะลามไปเฮาบุหูวในดงในป่าในต้นไม้ในหินในอยหยังต่างๆที่ว่ในป่านะบุหูวมันชีมีอิหยังที่ว่าอยู่นะก็เลยว่าเฮาต้องขอบเพิินต้องขอเพิ่นเพราะว่า คือปีหนึ่งนะขาเจ้าจะ,จะมีพิติกรรมหละะยายอย่างหลังจากกันทางให้เรียบร้อยแล้วจะมีเสียงฟ้าห้องนี่กะคลาไปมือหนึ่งบ่ให้เฮ็ดเวียกเบิดทางบ้านเลยบ่ให,เห้เฮ็ดเบียกตัวนี้มันแปลกบ่เพราะว่าตามคำเสือบนี้อันที่ซองหลังจากเทียนทางให้เรียบร้อยจูดให้เรียบร้อยขาเจ้าจก็คลาอีกสามมือสองมือมือหนึ่งอันนี้มันขึ้นกลับบ้าน ตอนนั้นคือโบไห่พีมะแหงหรือว่าโบไห่ย,ยังต่างๆนะเขาไปในบ้านก้อนที่นําต้นไม้อันไม้ที่ว่ามันตายจากที่ว่าบ่เท้าจูดนะนาไปเมื่อไสเป็นไ่เป็นพืนทุกอย่างนะเขาต้องไปปาไว้ก่อนเขาจะขลังประมาณสามมือก่อนจึงสามารถนําเอาเงนปืนไ่ดังกาวนะไปนําไสบนันที่สามก็คืองานเมื่อนี่แหละหลังจากนี้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าปีนี้ปีใหม่ปีนี้ก็สิีบดเบิดเลยบ่มียังมีแต่ เฮ็ดให้เฮ็ดส่วนไปแบบปกติวันนี้หลังจากที่ว่าเข่ามันได้ขึ้นได้เพียงเข่าแล้วขึ้นเพียงขาแล้วบางคนก็นจะมีจำมูอีกประจําในแคมให้คอให้เข่านั่นมากดกมากงามผลผลิตดีตัวนี้ก็มันเป็นความเสื่อของหมูบ่บ้านบม่เหมื่นบ้านอื่นหรือว่าเมืองอื่นแขวงอื่นนะจะจะมีคือการบอกสำหรับบ้านประจัเดียนเมืองนองคาสอนเขตนะจะมีแบบนี้นะคลามซามเถื่อมี3ามงาน ขอโทษครตอนนี้กำลังตองเพียเข็ดนำเพียโคนโคนผสมกับเพียพาเระว่าตัวนี้ฮัสซี่บีบเอาแต่น้ำมันอ่ะนะอยวก็ไปตองอีกึงผสมกับเพียเอาบอทำได้ทำงัวได้เด้อไม่ได้ทำโคนได้เด้อไรโอ้เป็นตายากแท้โอ้กีเรียบร้อยเลยท่าเกินท่าเกินจะไปรัวอีก ชดเลยนี่ยนี่ทำโรแเตเป็นคนเอ้ยลาโคโแช่กบบวเป็นแนวแล้วถึงเอาคะทำเลยคก็คอแก่มาคับยินกับเข่าเลยเนาะหวไหวเาแกกับเราเงยิมทั้รดรเโองใ้เงนั่นะมาก่นัองเลยรันเอะันนี่งอ ขยาวกำลังแบ่งใส่ตำผ่านตำจานจะเอากินกจะใส่เบ็ดทุกยานหัจะมีทั้งลาบทั้งเครื่องในเครื่องซุกเครื่องดิบมีเบ็ดิ่นส่วนหนึ่งมาใส่น,นี้เลือจากนี่ขจ้าจังแบ่งกันไม่ล ในผาหนึ่งนะมันจะมีทั้งน้ำทั้งจอกเล่ามีน้ำมีจอกเล่าตังชินมีซีนตัวนี้ซีนซอยซอยจำมันจะมีคนทุกอย่างมีใบพูมีแกนคูนแล้วก็มีปูนขาวแล้วก็มีเม็ดข้าวสารมีข้าวสุกมีเล่ามีน้ำจะประมาณนี้แหละส่วนตัวนี้เป็นบี แต่ทั้งนี้มันจะมีพิเศษนะต่ละงานแต่ละปีม,<า>มันจะมีทั้งสินหมู่กัะเสือสินมุก,กนเนี่ยเป็นสินของชนเผ่าบางกรองแต่ว่าไปจดขึ้นเป็นสินของเผ่าตรีอยู่ทางสาแสดนเราวเวียดนามมาอรอกเลยนี้มิกซี่นัอะไร

สีแปดไหมฮะมันนงเลยเาะมันหยาดเ,เลยอะไรแบบประเพณีของกรจาเจ้าะว่าเอาพ<ม>ันลืบนี่มาพันกับแ๊บกับตับกับตับนี่จะประมาณนี้นี่พันแบบนี้แหละ,ะ,ะบูนเร่นเล่งอยู่ะ ไว้ป้อมไว้ในบอกให้จำนะจำมีตัวนะล่วเยดด้วยนเนิมบ้า ตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วยังแต่ถ้าเท่าแก่เพืนจำ

đã làm hết rồi bạn biết đừng có mà nó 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 nó

ตัวทีลลว่น้นองจำทางล่างนม้เลยจากเท่าแก่หรือว่าปูสุดของบ้านจำเรียบร้อยแล้วครับภานจำไ่มันว่าให้ปีนี้ให้พระคุ้มครองเข่าก็ขอให้ได้เข้าลายๆเข็ดมัน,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 นก็ขอให้ได้มันคนผลิตงามก็สิประมาณน,นี้ อเดรกันนี่ก้ตองกะมากงอันนี้ก็ไ้ต่อยเลยรวยไปใช่กันไหมเาตน่นี่เฮ้เดี๋ยวคุณนมีอลเงกันเห็ดจรงเลว่ะบาประชาอ่บออนเล์กาปัดตกี่ยงเลยได้ตีนต้องติดตรงนตัวคอมมติธต่อเลยลงลงลนลุ แงคมที่ทำได้ไปไรไรเพิ่มคิดกันทรังแมอาตาเห็ดอียอะไรออโอโ้ตัวแตวนองเลยเดย้น้ก็ยังแบ่งซีนขิดก,นกินเียโคราีขีดขีดยังเลือบันไดไอีามขีด คุละเจ็ดสีนท่นว่าฮอดโลนี่ทว่าโบลุกไว่าแปดสิบปลายพันสีนชิชมือมันแพงแต่ว่านั่นี่สีนผสมนจอกระดูกเจอออื่นยังมาทำในไ,ไลรลทำในใสตามคมเสือข้าวว่าหลังจากที่เฮ็ดพิธีกรรมนี้แล้วแหละทุกๆปีจะมีฝนตกมือนี่คันคันโบมือนี่กับประมาณมื่อื่นทุกๆปีฝนจะตกเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นการคอน้ำผาน้ำพลจากเทวดาฟาแทนอยู่ถึงๆ่นแหละตามความเสื่อของชาวบ้านหากแต่ละปีก็ชิตกตลอดเลยคันบ่มมือนี่กับมืออื่นแต่ว่าตอนนี้นะเขาทาทั้งเบิ่งอีกเหีย่ว่าสิออกปลากับโบทันบบทันได้ออกยันพนตกนี่แหละเพราะว่าคันพนตกนับมือมันยากสูมือนี่นับแต่ยุ่งแล้วก็ซัดผิดซัดมีผิดซัดหายนะมันมีลายสนิทลายอย่างก็เลยว่าบบทันได้ออกสูนี่ถือว่าตอนนี้เสร็จภละ เสร็จอันพฤติกรรมเรียบร้อยมีแต่ทาแบงซีนแ้วก็เมื่อกินไผ่เราแต่ว่าเมื่อนี้นะอันแค่คนกับซีมาลหลแต่เพราะว่าเขาก็ต้องบอกพี่น้องบอกยนทติพี่น้องแต่ละบานให้มากินนากันเมื่อนี้ทาไพสะดวกมากินนาบวเฮก็ได้เพราะว่าบวเฮงเอาสองพูดเอาลายกระมูอยู่บ้านคันว่ากินบวเวกับซีแบงหายพี่น้องไดีเยวมือนําแต่ว่าตอนนี้นะชิ้ไทยเห็นพนกลาลังมานี่นี่มืดมืดคึมเลยวันนี้นะลมกระแหงเลย คนกําลังสิตกนี่ถือวร์มือนีน้นี่ต้องตกแท้ๆนี่แล้วคันฝนตกอิสิตาให้เบิง่งน้ำต้องาวนี้แบ่งกระดูดขนานแบ่งซีนแบ่งกย่ให้่งคะแนงินฝนตกมาพอดีทุกคนเลยสองพูดนี่เทวร์คุมอยู่สองโลปลายเทวร์ซีนกิโลละกิโลล,ละแปดสิบปลาย คุมอยู่กี่น้องคนกำลังมาบันนี้ยิ้มยับยับมาบันนี้ไปกลับก่อนอผพากันกลับบ้านเ <laughs> ชียงรถครูตุ้มเลย,เลยมาหอนเพื่อนนะคนคนกำลังสีตกแหงกันตอนนี้คือว่าซักซิดแหงนี่แหละคอมเสือตัวนี้บวชพิด <laughs> หากกับบูฮู้คือกันตามคมเสือกระจาวแบบนี้นะบางเถื่อกับมือมือฟนซีมามันกับมา แต่เขาก็เขาบอกตำความเสือนะคลิปนี้กาบ,บุมมียังไลเรียนจะถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องได้หูได้เห็นน้ากันว่าอันพฤติกรรมอยู่ในบ้านแต่ละปี็ปจะชาจะเห็นยังแม่แบบงานตัวนี้นะมันสักซิดย์จังใดหรือว่ามันไม่ความว่าจังใดนะก็เลยม,มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิงน้ากันมาพอกันในคลิปวิดีโอนาคลิปนี้บ๊ายบายก่อน